ท่านหยิบช่อปัจจัยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะกล่าวคำถวายปัจจัยบังสุกุล นะโมพร้อมกันเลยเด้อว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลปัจจยาทานานิ สัพปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ยาตกานัง การกตานัง ทีการตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ปัจจัยบังสกุล ทั้งหลายเหล่านี้ ของผู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณแม่มินสิงจันทร์เป็นต้น หากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากดวงวิญญาณของท่านถึงสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราช่วยกันอนุโมทนาสาธุให้พร้อมกันทุกคนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ